สวัสดีครับ วันนี้มา เอาขี้เป็ดครับ ตรงกับวันที่ 4 กุมภา ครับ ตรงนี้ก็มา เอาขี้เป็ดไปใส่สวนยางพาราครับ นี่ ครับ6 ล้อดำที่เอามาก็ได้เงินจากสวนยางนั่นแหละครับ เอามาลากขี้เป็ดไปใส่ สวนยางพาราครับ นี่ ครับ กำลังตักเลย โอ้โห ของจริงครับตรงนี้ กลิ่นอึ้มเลย หอม มึงไม่ลงมาเล่า <laughs> ครับ นี่ก็ขี้เป็ดฮะ นี่เป็ด หลายหมื่นตัวฮะ อยู่ในนี้ นี่ครับ ฟาร์มเป็ด เป็ดเลี้ยงฮะ เป็ดไข่ นี่ครับ ฟาร์มก็ขี้เป็ดแท้ๆเลยอันนี้นะ เขาไม่ได้เป็ดเลี้ยงทุ่งฮะ เป็ดเลี้ยงหัวอาหารก็น่าจะ ปุ๋ยโปรตีนน่าจะดีครับ น่าจะดีเนาะ ก็ใครสนใจสั่งได้นะขี้เป็ดเดี๋ยวลากไปให้ โอ้แต่ต่างจังหวัดก็ไม่ไหวไกลจัดเนาะ เอาที่มันใกล้ๆแล้วกัน เนี่ยครับกำลังตักขี้เป็ดเลย เขาก็จะเอาออกมาจาก นี่แหละครับเนี่ยดันออกมา ขี้เป็ดเป็นหมื่นๆโอ้โห อย่างนี้ประมาณกี่หมื่นตัวนะเล่ที่เคยเลี้ยงเป็ดมา
ประมาณ
ฮะ 3,000
30,000ครับ
30,000 ตัว หมดเนี่ยนะ
ครับ อยู่ประมาณ30,000สองคอกอ่ะสองเล้าอ่ะ
สองคอกสองเล้าใช่ เอ๊ะอย่างนี้นี่ ปุ๋ยมันจะดีกว่า เลี้ยงเป็ดเลี้ยงทุ่งปะเขาเลี้ยงหัวอาหารโดยตรงกันน่ะนู่นหัวอาหารเขานั่นน่ะ หัวอาหาร จะดีกว่าไหมเล่
มันก็เลยก็ไม่ทราบอะนะเพราะเป็ดไล่ทุ่งมันได้กินหอยไง
หรือ อ๋อได้กินหอย
อันนี้มันเป็นกินแค่หัวอาหารไงหัวอาหารมันทำมาจาก
เฮ้ย
หอยเชอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ย
หัวอาหาร มันก็ทำจากหอยเปล่า
น่าจะ
นะนี่แหละ อย่างนี้ขี้เป็ดแท้ไหมอย่างเงี้ย
อันเนี้ยแท้
แท้
แต่อันนั้นอะไปอะน่าจะผสมเพราะว่าเวลาเขาแท็กออกไปเงี้ยมันต้องมีดินติดอยู่แล้ว
อ๋อเอาติดก็นิดหน่อยอะเนาะ โอเคครับงั้นแค่นี้ก่อนเนาะใครสนใจติดต่อได้ครับ 065-395-9856 สท.ณัฐ อำเภอวังทองครับ จะเอาขี้เป็ดไปใส่ดู แล้วปีนี้ก็เจาะน้ำบาดาลเพื่อจะเอาน้ำ มาใส่ สวนยางแล้วเพื่อจะเอา เจาะทะลุแล้ง และขี้เป็ดนี่ก็คือจะเอาไปทำปุ๋ย ปีนี้ว่าจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมี จะลองดูซิว่ามันจะได้ผลไหมระหว่าง ปุ๋ยขี้เป็ด เดี๋ยวจะไปหากากอ้อยครับ เอามาผสมกันเนาะ ตรงนี้ให้เขาตักแล้วกัน เดี๋ยวจะเสร็จแล้วล่ะ ได้เยอะละโอเค แค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ